ถึงแล้วนะเด็กๆ
ครับ พี่เดียวแก่ยังครับ
พี่เดียวถือว่าเป็นน้องหมาอายุเยอะแล้วครับ ผมต้องดูแลพี่เดียวให้ดีๆนะ
ครับ
<laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นน้องหมาที่มีสุขภาพดีนะครับ
ครับ รอพี่เดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วกันนะคะ วันนี้มีผู้รับบริการมากมายเลยค่ะ มีร้องเพลงประกอบคลิปโดยน้องจิ๊กซอว์เองนะคะ
ไดโนเสาร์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 จิ๊กซอว์เสาร์ไดโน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 เสาร์พี่เดียวเสาร์ไดโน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 เสาร์จิ๊กซอว์เสาร์ไดโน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 เสาร์พี่เดียวเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
อีกหนึ่งวันที่ทำงานกันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะเอาเรามาดูโมเมนต์เมื่อใบหม่อนอยู่กับน้องจิ๊กซอว์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม แต่พี่ม่อน
ใบหม่อนชอบเงี่ยมน้องนะคะ เพราะเหตุนี้จึงไม่ค่อยชอบเล่นด้วยกันนะคะ พี่เดียวรีบวิ่งมาดูทันทีเลยค่ะ ด้วยความเป็นห่วงน้องนะคะ
พี่หมอนเยี่ยมน้องนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่ะ
Oh my god.
โอ้พี่เดียวมาปลอบใจน้อง <laughs> มอนมาหาแม่มาลูกมา มาแล้ว มาเล่นกับน้องแป้งหอมไหมครับ อย่าไปเงี่ยมน้องสิลูกพี่หมอนมานี่มาแล้ว พี่แป้งหอมเอาพี่หมอนไปเล่นด้วยก่อนนะคะ คู่ใครคู่มันนะคะ
พี่มอนทำอะไร
พี่หมอนทำอะไรเมื่อกี้
เห็นนะ
<laughs> โธ่ลูกนี่ <laughs> อืมอย่าไปเงี่ยมน้องนะน้องซออยากเล่นด้วยเฉยๆ
โอ้ย อืมผมไม่ชอบ
อืม มาละอยากมาเล่นกับน้องละ <laughs> พี่เดียว พี่เดียวสกัดไว้ใช่ไหมครับพี่เดียว <laughs>
พี่หมอน
เล่นไกลๆได้ค่ะอย่านั่นพี่หมอนนะ
เนี่ยเนี่ย อืมฮึ
อ๋อพี่เดียวไม่ยอม
พี่เดียวนี่คือ
พี่เดียวไม่ยอมเลย <laughs> โอ้โห พี่มอนสายโหดเหรอ มาเล่นกันดีๆนะครับ
ส่วนน้องแฮปปี้ไม่ค่อยเห็นแม่แหม่มถ่ายคลิปเพราะว่าน้องจะใช้เวลานอนหลับพักผ่อนเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันของน้อง เนื่องจากน้องอายุเยอะแล้วนะคะ
มีตัวเยอะแปะ แปะแปะแปะ